สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก เออร์ลิงฮาแลนด์ซิลรางวัลแข้งยอดเยี่ยม premierleague เดือนแรกของซีซั่นหลังซัดให้กับแมนซิตี้ไปถึง 7 ประตูจาก 3 นัดแรก ส่งผลให้ได้คะแนนโหวตชนะ 7 คู่แข่ง เออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าคนเก่งของแมนซิตี้ผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึก premierleague ประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ 13 กันยายน ดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย 24 ปี ระเบิดฟอร์มตั้งแต่เดือนแรกของฤดูกาลหลังลงเล่นไป 3 นัด ชนะหมดทำได้ถึง 7 ประตู โดยทำแฮตทริกได้ 2 เกมในเกมที่พบกับอิปสวิชและเวสต์แฮมยูไนเต็ด ส่วนอีกหนึ่งลูกมาจากเกมพบกับเชลซี เออร์ลิงฮาแลนด์ทำสถิติเป็นนักเตะที่ยิงได้มากสุดในประวัติศาสตร์ premierleague จากการออกสตาร์ท 3 นัดแรก และเป็นผู้เล่นคนแรกที่สามารถทำแฮตทริกได้ 2 นัดจาก 3 เกมแรกนับตั้งแต่พอล จีเวลทำให้กับเบรนท์ฟอร์ดเมื่อฤดูกาล 1994-1995 และส่งผลให้แมนซิตี้นำเป็นจ่าฝูงในเวลานี้ จากผลงานที่ยอดเยี่ยมส่งผลให้ฮาแลนด์ได้คะแนนโหวตเอาชนะทั้งไบรอัน เอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ด อามาดูโอนาน่าจากแอสตันวิลล่า โคพาลเมอร์จากเชลซี ดาบิดรายาจากอาร์เซนอล บูคาโยซาก้าจากอาร์เซนอล โมฮัมเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูล และเดนนี่เวลเบกจากไบรตัน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาทัพเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้อนุญาตให้เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์ศูนย์หน้าคนสำคัญลาทีมได้ ถ้าหากเขารู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อมลงสนามในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดสุดสัปดาห์นี้ หลังการเสียชีวิตของคนสนิทของครอบครัว อีวาเอ็กยาเป็นเพื่อนของอาฟอิงเก้ฮาแลนด์ผู้เป็นพ่อของเออร์ลิงฮาแลนด์มาหลายทศวรรษจนกลายเป็นคนสนิทของครอบครัว โดยเฉพาะฮาแลนด์ที่สนิทสนมเป็นพิเศษถึงขั้นเรียกเอ็กยาว่าลุง คุณลุงเอ็กยาในวัย 59 ปีได้เสียชีวิตขณะที่ฮาแลนด์เดินทางกลับมาจากทีมชาติมารายงานตัวซ้อมเมื่อวันพฤหัสบดีก่อนเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดวันเสาร์นี้ ล่าสุดสื่อเดลิเมลได้ออกมารายงานว่าเป๊ป กัวร์ดิโอลาให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยอนุญาตให้ฮาแลนด์ลาทีมได้ทันทีถ้าเจ้าตัวคิดว่าไม่พร้อมสำหรับเกมวันเสาร์นี้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาโรดี้ดาวเตะของแมนซิตี้ระบุชัดอยากได้รางวัลบัลลงดอร์พร้อมชี้ว่าทีมชาติสเปนมีนักเตะได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้น้อยเกินไปโรดี้ยอดกองกลางตัวรับทีมชาติสเปนและแมนซิตี้ยอมรับว่าตนมีความฝันที่จะได้รางวัลบัลลงดอร์หลังมีชื่อเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะได้รางวัลประจำปี 2024 ซึ่งจะมีการประกาศมอบรางวัลในวันที่ 28 ตุลาคมณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสโรดี้ถือเป็นหนึ่งในแข้งกำลังสำคัญที่ช่วยให้ทัพเรือใบสีฟ้าพังงาดคว้าแชมป์ premierleague มาครองในฤดูกาล 2023-2024 ที่ผ่านมาแถมล่าสุดเป็นแกนหลักช่วยทีมชาติสเปนซิลแชมป์ยูโรปี 2024 ได้แบบสุดยิ่งใหญ่เมื่อช่วงกลางเดือนกรกฎาคมอีกด้วย โดยเจ้าตัวถูกมองเป็นตัวเต็งที่จะได้รางวัลแข่งกับวินิซิอุส จูเนียร์ปีกชาวบราซิเลียนของเรอัลมาดริดทั้งนี้ตลอดช่วงที่ผ่านมาสเปนมีนักเตะแค่รายเดียวเท่านั้นที่เคยได้รางวัลบัลลงดอร์ซึ่งนั่นก็คือหลุยส์ ซัวเรสในปี 1960 หรือเมื่อ 64 ปีที่แล้วโดยทางโรดี้ได้กล่าวเปิดใจเอาไว้ว่าแน่นอนมันถือเป็นความฝันสำหรับผมเลยในการคว้ารางวัลบัลลงดอร์แต่มันก็มีคนจำนวนมากที่บอกว่าโรดี้จะได้รางวัลนี้ได้อย่างไร ขนาดอินเนสตากับชาบียังไม่เคยได้เลย ซึ่งในบางส่วนผมก็เห็นด้วยนะ ทั้งสองคนนี้ต่างสร้างยุคที่ยิ่งใหญ่ยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่มันก็เป็นความจริงเช่นกันที่ว่าพวกเขาอยู่ในยุคที่มีนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่และโรนัลโด ซึ่งหากมองตามหน้ากระดาษไม่มีใครเจ๋งไปกว่า 2 คนนี้อีกแล้ว แต่มันก็คงเป็นความภูมิใจสำหรับทั้งผมและประเทศบ้านเกิดของผม กับการที่มีผู้เล่นสเปนได้รางวัลบัลลงดอร์เพราะเราทุกคนที่สเปนต่างรู้ดีว่า ที่ผ่านมาเรามีแค่คนเดียวเท่านั้นที่เคยได้รางวัลบัลลงดอร์ซึ่งนั่นก็คือลุยส์ ซัวเรสเมื่อหลายปีก่อน ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ช็อกไม่น้อย ที่หนึ่งในชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตบอล กลับมีผู้เล่นที่เคยได้รางวัลนี้แค่คนเดียว ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะในแต่ละปีมีผู้เล่นเจ๋งๆหลายคน แต่ผมก็ยังคิดว่าสเปนสมควรมีมากกว่านี้ เพราะเรามีผู้เล่นชั้นยอดหลายคนที่สร้างประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่ทั้งระดับสโมสรและทีมชาติ โรดี้ยอดกองกลางตัวรับทีมชาติสเปนและแมนซิตี้กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อเมืองผู้ดีออกโรงชี้แมนซิตี้จะได้รับบทลงโทษหนักเบาแค่ไหน หลังจาก premierleague ประกาศเริ่มต้นพิจารณาคดีละเมิดกฎการใช้จ่ายของเรือใบสีฟ้าตั้งแต่วันจันทร์นี้แมนซิตี้ถูกตั้งข้อหาทำผิดมากถึง 115 กระทงนับตั้งแต่ซีซั่น 2009 ถึง 2010 รวมเวลา 14 ฤดูกาล โดย premierleague กล่าวหาว่าพวกเขาไม่แจ้งข้อมูลที่แท้จริงเกี่ยวกับการจ่ายเงินให้นักเตะและผู้จัดการทีม รวมทั้งละเมิดกฎการทำกำไรและความยั่งยืน เช่นเดียวกับการละเมิดกฎ Financial Fair Play ของยูฟ่าอีกทั้งไม่ให้ความร่วมมือต่อ premierleague ในการสอบสวน โดยในรายงานข่าวระบุว่า premierleague เริ่มต้นสอบสวนเรือใบสีฟ้ามาตั้งแต่ปี 2018 แล้ว หลังมีเอกสารหลุดออกมาโดยเดอสปีเกลสื่อเมืองเบียร์นำมาแฉเมื่อปี 2009 ขณะที่ทีมเงินถังของทีมเอติฮัดสเตเดียมยืนยันว่า พวกเขามีหลักฐานที่สามารถใช้หักล้างข้อกล่าวหาในการพิจารณาคดี ที่จะมีคณะกรรมการอิสระทำหน้าที่ตัดสิน อย่างไรก็ดีเชื่อว่าบทสรุปจะไม่ปรากฏจนกระทั่งหลังจบซีซั่น 2024 ถึง 2025 แม้น่าจะใช้เวลาในการพิจารณาราว 2 เดือน เนื่องจากแมนซิตี้จะยื่นอุทธรณ์แน่นอนหากถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง ต่อกรณีดังกล่าว Evening Standard คาดบทลงโทษของแมนซิตี้ออกมาแล้ว แม้ว่าหลายฝ่ายอยากเห็นแชมป์ premierleague โดนปรับตกสู่แชมเปี้ยนชิพและถูกริบแชมป์หากแต่สื่อเจ้าดังกล่าวเชื่อว่าเรือใบสีฟ้าจะโดนหักแต้มและปรับเงินเท่านั้น โดยทางสื่ออย่าง Evening Standard ได้กล่าวเอาไว้ว่า บทลงโทษที่เป็นไปได้มากที่สุดคือการตัดแต้มและปรับเงินหาก premierleague พิสูจน์ให้เห็นได้ว่ามีการทำผิด และแมนซิตี้อาจถูกตัดแต้มมากถึง 30 แต้ม ต่อประเด็นโทษปรับเรื่องเงิน สื่อเดลิเมลสื่ออังกฤษอีกสำนักรายงานเมื่อต้นเดือนว่า เรือใบสีฟ้าน่าจะโดนปรับเงินในระดับหลายสิบล้านปอนด์และแมนซิตี้อาจมีการตัดแต้มมากถึง 30 แต้ม มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา พรีวิวฟุตบอล premierleague อังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับเบรนท์ฟอร์ด โดยจะทำการแข่งขันกันในวันเสาร์ที่ 14 กันยายน เวลา 21 นาฬิกาที่สนามเอติฮัดสเตเดียม เรามาเริ่มต้นกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้สำหรับแมนซิตี้ในชั่วโมงนี้คงต้องบอกว่าพวกเขานั้นโหดแบบไม่บันยะบันยัง หลังคว้าชัย3นัดติดพร้อมกับกระหน่ำไป 9 ประตูเก็บ 9 คะแนนเต็มรั้งไปจ่าฝูงของตารางคะแนน ส่วนเกมล่าสุดพวกเขาบุกไปอัดเวสต์แฮม 3-1 จากการทำแฮตทริกของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ล่าสุดแมนซิตี้ยังมีข่าวดีโรดี้ ฟิลโฟเดน และซาวินโยต่างกลับมาลงซ้อมแบบพร้อมหน้าพร้อมตา และน่าจะมีส่วนร่วมกับทีมในเกมนี้ ส่วนในรายของเออร์ลิง ฮาแลนด์ต้องรอดูกันต่อไปว่า สภาพความพร้อมของจิตใจเขาจะสามารถลงแข่งเกมนี้ได้หรือไม่ เนื่องจากญาติคนสนิทของเขาเพิ่งเสียไป ส่วนในรายของนาธานอาเก้ที่บาดเจ็บจากเกมทีมชาติจะพลาดลงเล่นเกมนี้อย่างแน่นอน มากันต่อที่ความพร้อมฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ด ในขณะที่เจ้าบ้านพร้อมเต็มที่แต่ทีมเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนั้นขาดผู้เล่นหลายราย เนื่องจากจอร์จดาวซิวา อิกอร์ติกาโก และริโกเฮนรี่ต่างไม่พร้อมลงสนาม เช่นเดียวกับมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างมาเทียสเจนเซน ดังนั้นความหวังในแนวรุกต้องฝากไว้ที่ไบรอันเอเบโมและโยอันวิซ่าที่มีความเร็วเป็นทีเด็ดจากจังหวะสวนกลับมากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีม เรามาเริ่มต้นกันที่ฝั่งเจ้าบ้านแมนซิตี้ที่จะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นเอเดอร์สันแนวรับใช้งานไคลวอลเกอร์ มานูเอล อาคันจี รูเบน ดิอาส และยอชโก กวาดิโอ มิดฟิลด์ตัวรับใช้งานมาโต โควาซิชจับคู่กับโรดี้สามประสานในแนวรุกจะเป็นแบร์นาโด ซิวา เควิน เดบรอย และเชเรมี โดกู โดยศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนี้รับบทโดยฟิลโฟเดน มากันต่อที่การคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริงฝั่งผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดที่จะมาในระบบ 3-5-2 โดยผู้รักษาประตูในเกมนี้จะเป็นมาร์คเฟเคนแนวรับใช้งานคริสโตเฟอร์ อาเยอร์ อีธานพินนอก และนาธานคอลลิน แดนกลางใช้งานแมตต์โลสเลิฟ มิเกล ดัมสการ์ด วิตาลี ยาเนล คริสเตียน นอร์กาและคีลูอิส พอตเตอร์ โดยมีคู่กองหน้าเป็นเอมเบโมและโยอันวิซามากันต่อที่ความน่าจะเป็นของเกม เชื่อว่าเกมนี้แมนซิตี้ที่ได้ผู้เล่นตัวหลักกลับมาครบกับทุกรายไม่น่าจะพลาดคว้า 3 คะแนน ถึงแม้ว่าเบรนท์ฟอร์ดจะเคยเป็นตัวแสบสำหรับพวกเขา ดังนั้นหากไม่มีอะไรผิดพลาด คาดว่าเรือใบสีฟ้าน่าจะยึดสถิติชนะรวดต่อไปอีกอย่างน้อย 1 สัปดาห์อย่างแน่นอน มากันต่อที่การคาดการณ์ผลสกอร์คาดว่าแมนซิตี้จะเปิดบ้านถล่มเอาชนะไปด้วยสกอร์ 4-0 ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ